สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับดิฉันลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ เราคงอยู่กันที่เรื่องหมู่บ้านที่สาบสูญและคลิปนี้ก็มาถึงเล่มที่ 3 ซึ่งเป็นตอนจบแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ ไปฟังหมู่บ้านที่สาบสูญเล่ม 3 ตอนจบกันได้เลยค่ะ มิซึมุเนะพยายามบอกให้คนอื่นใจเย็นๆ เพราะไม่ต้องการให้มีการทำร้ายกันไปมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเขาสักเท่าไหร่ เขาจึงบอกไปว่าเขากลับมาเพื่อบอกถึงวิธีที่จะออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งมันก็คือการตามหาบัลลังก์พระเจ้า และเขาก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกัน จากนั้นเขาก็ได้เล่าข้อมูลทั้งหมดให้ทุกคนฟัง แต่จิโกคุกลับไม่เชื่อเรื่องพวกนั้น จึงกระชากคอเสื้อของเขามาถามว่าอะไรทำให้มั่นใจว่าจะออกไปได้โดยไม่ตายไปซะก่อน เขาตอบคำถามนั้นไม่ได้ แต่ก็บอกไปว่ามันเป็นทางเดียวที่มีอยู่ตอนนี้ จิโกคุจึงเงียบไปเพราะมันเป็นความจริง ในตอนนั้นมาซากิก็เสริมขึ้นว่าเรจิอยากจะรู้เกี่ยวกับบัลลังก์พระเจ้า เพราะเขาอยู่ในหมู่บ้านตลอดเวลา ถึงจะบอกไปแบบนั้นแต่จิโกคุก็บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเชื่อเธอ แต่ตอนนั้นเองวานากะก็บอกว่าเขาจะเข้าร่วมด้วย ตามด้วยโคฮารุนและคนอื่นๆ พอเป็นแบบนั้นจิโกคุก็ถามอีกว่าจะทำยังไงกับฮายาโตะ วานากะจึงบอกให้ปล่อยไป เพราะเขาได้ทำร้ายเพื่อนที่ดีที่สุดไปแล้วท้ายที่สุดจิโกคุก็ยังไม่ได้คำตอบว่าใครปล่อยแจ็คออกไป หลังจากได้ข้อสรุปและแยกย้ายกันไป มิซึมุเนะก็เข้าไปหาฮายาโตะพร้อมกับถามด้วยความเป็นห่วง เพราะเห็นว่าเกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย แต่พอฮายาโตะเห็นแผลบนอกของมิซึมุเนะก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนดี เขาเป็นคนเลวที่ชอบทำร้ายคนอื่น ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นมิซึมุเนะก็บอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฮายาโตะคือคนที่ช่วยเขามาตลอดและที่ช่วยเขาก็เพราะเป็นห่วง ไม่ใช่เพราะต้องการทำเพื่อตัวเอง ที่สำคัญเขาไม่สนใจว่าฮายาโตะตัวจริงจะเป็นยังไง เพราะสุดท้ายก็เป็นเพื่อนสนิทของเขาอยู่ดี จากนั้นทั้งสองก็กลับไปที่บ้านพักด้วยกัน เมื่อกลับไปที่หมู่บ้านเรื่องตามหาบัลลังก์พระเจ้าก็กระจายไปทั่ว และมีหลายคนที่ยอมให้ความร่วมมือ อีกหลายคนที่เข้ามาขอโทษมาซากิที่เข้าใจผิดไป ซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรพอเหลือกันแค่3คน มิซึมุเนะก็ขอให้มาซากิบอกเรื่องของเธอให้ฮายาโตะได้รู้ด้วย เพราะยังไงก็เป็นเพื่อนสนิทของเขา แต่ก่อนที่จะได้พูดอะไร เมอิก็เข้ามากอดเขาไว้แน่นด้วยความดีใจที่เห็นเขากลับมาอีกครั้ง ผ่านไปสักพักเธอก็สงบและมาซากิก็เริ่มเล่า โดยบอกว่าในคืนแรกที่เธอถูกยอนซุนไล่ล่าในป่า เธอวิ่งหนีไปที่ลำธารและถูกเขาจับตัวได้ เรจิก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเธอ จากนั้นก็บอกให้เธอกลับไปรวมกับคนอื่น เพราะเขายังมีเรื่องที่ต้องทำ โดยไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ นอกจากคนที่เธอไว้ใจเท่านั้น อีกด้านโคฮารุนได้เดินข้ามแม่น้ำไปที่บ้านหลังหนึ่งที่แจ็ครออยู่ พร้อมกับยูระที่อยู่ในกรง เขาได้บอกเธอว่าเมื่อ3 วันก่อนเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งโผล่ออกมาแล้วหายไป ในตอนที่มาซากิถูกไล่ล่า ซึ่งเธอคิดว่าผู้ชายคนนั้นต้องเป็นเรจิอย่างแน่นอน ซึ่งเธอได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องจับเขาให้ได้ เช้าวันต่อมา มิซึมุเนะ ฮายาโตะ และมาซากิก็ออกเดินทางเพื่อตามหาเรจิ โดยเธอได้พาพวกเขาไปที่อุโมงค์ตามที่เรจิเคยพูดไว้ว่า ถ้าเจอปัญหาให้ไปที่นั่น ซึ่งพอไปถึงสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป จนมิซึมุเนะเอ่ยปากถาม แต่เธอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร แล้วเดินเข้าไปข้างใน ระหว่างนั้นเธอก็บอกว่ารู้สึกกลัวที่จะต้องพบกับเรจิอีกครั้ง เพราะเขาดูแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเธอเดาว่าคงเป็นเพราะได้รับความเจ็บปวดจากนานากิของเขาเอง เล่ามาถึงตรงนี้ พวกเขาก็มาถึงอีกด้านของอุโมงค์พอดี ซึ่งพอเธอเห็นบ้านที่เรียงรายกันอยู่ เธอก็วิ่งออกไปพร้อมกับตะโกนเรียกเรจิทันที โดยที่มีมิซึมุเนะและฮายาโตะคอยวิ่งตาม แต่เพียงไม่นานเธอก็ทรุดลงที่พื้น พร้อมกับร้องไห้ออกมา และในตอนนั้นเองโคฮารุนก็เดินเข้ามาทัก โดยบอกว่าได้ยินเธอร้องเรียกเรจิ จึงเดาว่าเธอน่าจะตามหาเขาอยู่ เลยคิดว่าจะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าไปในโรงเรียน และเห็นบนโต๊ะมีการสลักชื่อเรจิเอาไว้ มาซากิจึงมั่นใจว่าเขาจะกลับมา จึงนั่งรออยู่ที่นี่ เวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์ตกลง คาโฮรุนจึงเสนอให้กลับไปหาคนอื่นที่บ้าน เพราะคิดว่าเขาคงไม่มาแล้ว แต่มาซากิก็บอกว่าเธอจะรอและแน่นอนว่ามิซึมุเนะก็เช่นกัน พอเป็นแบบนั้นโคฮารุนก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว และในตอนนั้นเอง ลูกธนูก็ปักเข้าที่อาหารกระป๋องของพวกเขา พอหันไปดูก็เห็นแจ็คยืนอยู่ที่ชั้น2ของโรงเรียน ฮายาโตะเห็นแบบนั้นก็บอกว่าจะจับไว้ให้ได้ จากนั้นก็วิ่งออกไปโดยมีมิซึมุเนะวิ่งตาม โดยได้ฝากมาซากิให้โคฮารุนดูแล พวกเขาวิ่งไล่ตามแจ็คออกไปจนถึงอุโมงค์ แต่ตอนที่อยู่ในนั้นฮายาโตะกลับสะดุดเชือกที่ขึงไว้จนล้มลงไป มิซึมุเนะเห็นแบบนั้นก็เข้าไปช่วย แต่พอพวกเขาลุกขึ้นได้ ก็เห็นตุ๊กตาเพนกวินอยู่ตรงหน้า และกำลังไล่ตามพวกเขาอีกครั้ง อีกด้านเลจิกำลังยืนดูแจ็คที่วิ่งออกมาจากอุโมงค์ด้วยความสงบนิ่ง เพนกวินตัวนั้นวิ่งตามมิซึมุเนะพร้อมกับขอให้เขาหยุดวิ่งและอยู่ที่นี่ต่อไป แต่เขาก็หันกลับไปบอกว่า เขาจะไม่ทำแบบนั้นและเขาจะออกจากที่นี่และใช้ชีวิตตามแบบที่เขาต้องการ โดยไม่ต้องเป็นตัวแทนของใคร ซึ่งพอพูดไปแบบนั้นมันก็ค่อยๆละลายจนปรากฏเป็นหน้าของผู้หญิงแทนซึ่งในตอนนั้นมันได้เรียกชื่อเขาอีกครั้งพร้อมกับบอกว่าอยากให้คนที่ตายเป็นเขาพอได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีว่านั่นคือแม่ ซึ่งมันทำให้เขานึกถึงเรื่องแย่ๆที่แม่ทำกับเขาจนมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยสำหรับแม่ สุดท้ายเขาจึงตะโกนกลับไปว่าเขาไม่ต้องการเป็นตัวแทนของใครเขาอยากเป็นเพียงตัวของเขาเองและในตอนนั้นแขนของเขาก็ถูกกระชากโดยผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกไปจากอุโมงค์ได้สำเร็จมิซึมุเนะกล่าวขอบคุณผู้ชายคนนั้นที่เข้าไปช่วยแต่ในตอนนั้นเองผู้ชายคนนั้นก็จ่อมีดเข้าที่คอของฮายาโตะพร้อมกับถามว่ามาที่นี่ได้ยังไงมิซึมุเนะจึงเล่าว่าเขาได้ยินเรื่องนี้มาจากมาซากิและกำลังตามหาเรจิอยู่ฮายาโตะเสริมขึ้นอีกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเป็นเรจิพอได้ยินแบบนั้นเขาก็เก็บมีดเข้าฝักทันทีฮายาโตะถามว่าเขาเป็นนานากิของเธอจริงใช่ไหมเขาจึงบอกว่าเขาและเธอเป็นคู่ชะตาที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ฮายาโตะจึงถามอีกว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับบัลลังก์พระเจ้าใช่ไหมแต่เขาก็บอกว่าจะเล่าเรื่องนี้ในตอนที่พบกับมาซากิเท่านั้นจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปที่โรงเรียนแต่พอไปถึงกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วมิซึมุเนะและฮายาโตะพยายามตามหาไปทั่วแต่ก็ไม่เจอซึ่งระหว่างนั้นเลจิเห็นจดหมายฉบับหนึ่งที่ระบุให้เขาไปที่สะพานข้ามแม่น้ำที่พังไปแล้วและต้องไปแค่คนเดียวเท่านั้น เขาจึงขยำจดหมายฉบับนั้นทิ้งก่อนที่พวกมิซึมุเนะจะมาถึงด้านมาซากิถูกจับมัดด้วยโซ่โดยน้ำมือของโคฮารุนและแจ็ค และได้ถามว่าทำแบบนี้ทำไมโคฮารุนจึงเล่าว่าเธอได้ศึกษาข้อมูลของหมู่บ้านนี้มานานแต่ใช้แผนที่ที่มาซากิให้มาเพื่อสร้างความเข้าใจผิดจนทำให้เกิดความเครียดเพื่อดูปฏิกิริยาของนานากิแต่เธอไม่รู้เรื่องของบัลลังก์พระเจ้าซึ่งเธอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงไม่ได้บอกเรื่องนี้แต่เธอก็ไม่ได้สนใจมากนักเพราะเพียงแค่เรจิมาที่นี่เธอก็จะสามารถหาบัลลังก์พระเจ้าเจอและจะส่งให้ยูระเข้าไปก่อนเพื่อตรวจสอบจากนั้นก็ตามเข้าไป เปิดเผยร่างของเทพนานากิเพื่อทำให้การศึกษาค้นคว้าสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นพ่อก็จะสรรเสริญเธอพอได้ฟังเรื่องทั้งหมดมาซากิก็เดาว่าเธอน่าจะเป็นลูกของศาสตราจารย์จึงบอกไปว่าการมาที่หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่สามารถออกไปได้อีกแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วเข้าไปบีบคอมาซากิแน่นด้วยความโมโหด้านเรจิเสนอให้แยกการค้นหาเป็น2ทีมโดยบอกกับพวกมิซึโมเนะว่าถ้าเขาไม่กลับมาให้กลับไปที่หมู่บ้านพอเขาเดินออกไปฮายาโตะก็ยื่นจดหมายให้มิซึโมเนะพร้อมกับบอกว่าเก็บมาจากถังขยะที่เรจิทิ้งเอาไว้ โคฮารุนบีบคอมาซากิแน่นขึ้นและต่อว่าที่กล้าพูดแบบนั้นกับเธอจนแจ็คต้องเข้ามาขวางเอาไว้เพราะใกล้ถึงเวลาแล้วซึ่งเธอก็รีบปล่อยมือจากมาซากิทันทีพร้อมกับบอกว่าเธอไม่ควรลงมือแบบนั้นเพราะมาซากิก็คือเครื่องหมายต่อรองชั้นดีไม่นานจากนั้นพวกเขาก็ไปที่สะพานและเห็นว่าเรจิรออยู่ก่อนแล้วซึ่งเขาก็ขอให้ปล่อยตัวมาซากิทันทีแน่นอนว่าโคฮารุนรับปากเพียงแต่ต้องแลกกับที่ตั้งของบัลลังก์พระเจ้าในตอนนั้นมิซึโมเนะและฮายาโตะได้แอบฟังอยู่บริเวณพุ่มไม้แต่ก็ถูกแจ็คจับตัวเอาไว้ได้พอเรจิเห็นแบบนั้นก็ถามไปว่าทำไมถึงตามมาได้และยังไม่ได้คำตอบโคฮารุนก็พูดขึ้นก่อนว่าถ้าฆ่าพวกมิซึโมเนะไปเลยคงดีกว่ามิซึโมเนะได้ยินแบบนั้นจึงถามกลับไปว่าทำไมเธอถึงอยากค้นคว้าเรื่องราวโดยใช้ความรู้สึกของคนอื่นเธอมีเหตุผลอะไรถึงต้องทำขนาดนี้เธอหัวเราะออกมาพร้อมกับถามว่า ทำไมเขาถึงเอาแต่คิดถึงเรื่องนั้นมากกว่าความปลอดภัยของตัวเองซึ่งเธอเดาว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งที่พ่อของเธอบอกเรื่องบัลลังก์พระเจ้ากับเขาซึ่งเธอเองก็ต้องการที่จะไปที่นั่นเหมือนกันและแม้ว่าจะมีเป้าหมายต่างกันแต่จะดีกว่าไหมถ้าร่วมมือกันแล้วตามหามันให้เจอหลังจากนั้นเรจิก็ได้เดินนำทุกคนออกไปเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าบัลลังก์ของพระเจ้าอยู่ที่ไหนไม่นานนักพวกเขาก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเรจิชี้ไปที่บ่อน้ำบาดาลพร้อมกับบอกว่ามันคือหนทางสู่บัลลังก์พระเจ้าโคฮารุนสั่งให้มิซึโมเนะและเรจิเปิดฝาออก ซึ่งพอทำแบบนั้นก็มีหมอกสีดำลอยออกมาโดยเรจิได้อธิบายว่าเมื่อหมอกดำพวกนี้รวมตัวกันก็จะปรากฏเป็นภาพขึ้นมาตามเงื่อนไขบางอย่างพอเห็นแบบนั้นโคฮารุนก็บังคับให้ยูระลงไปข้างล่างเพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรอยู่บ้างแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจแต่ก็ต้องลงไปเพราะไม่งั้นเขาก็ต้องตายแต่ในตอนที่เขากำลังจะก้าวขาลงไปมิซึมุเนะก็ห้ามไว้ก่อนพร้อมกับบอกว่าจะลงไปเองพอได้ยินแบบนั้นฮายาโตะก็บอกว่าจะลงไปด้วยแต่เขาก็ห้ามเอาไว้เพราะได้รับบาดเจ็บอยู่เรจิจึงบอกว่าจะไปแทนเอง จากนั้นก็บอกโคฮารุนว่าจะส่งสัญญาณไฟขึ้นมาถ้ามันปลอดภัยว่าแล้วก็ลงไปทันทีระหว่างที่ปีนลงไปอยู่นั้นเรจิก็บอกมิซึโมเนะว่าเมื่อไปถึงข้างล่างให้วิ่งไปที่แสงสว่างให้เร็วที่สุดไม่ต้องหันกลับมาและไม่ต้องสนใจว่าจะมีอะไรอยู่เพราะถ้าถูกจับได้ทุกอย่างจะจบเมื่อลงไปถึงข้างล่างแสงบางอย่างก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตามด้วยร่างของเลิฟที่โผล่ออกมาแต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรออกไปเรจิก็ปิดปากเขาไว้ก่อนพร้อมกับบอกว่าห้ามเรียกชื่อคนพวกนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามและในตอนนั้นเองเธอก็เดินเข้ามาใช้เหล็กแทงที่ตาของเขาจนทำให้เขายืนนิ่งด้วยความตกใจแต่เรจิดึงให้เขาวิ่งพร้อมกับบอกว่าเขาจะไม่เป็นอะไรถ้าถูกนานากิจู่โจมเขาจึงถามกลับไปว่าทำไมเลิฟจึงกลายเป็นนานากิของเขา เรจิจึงบอกว่ายิ่งเข้าใกล้บัลลังก์พระเจ้ามากเท่าไรความเจ็บปวดและความกังวลก็จะสอดผสานกันซึ่งความกังวลนั้นสามารถฆ่าเขาได้ดังนั้นควรวิ่งไปโดยไม่ต้องสนใจและไม่ต้องฟังเสียงอะไรเลย แต่ในตอนนั้นเองฮายาโตะก็วิ่งเข้ามาแล้วแทงเข้าที่ท้องของเขาเขาตกใจมากเพราะในตอนนั้นมันรู้สึกเจ็บราวกับเป็นความจริงเรจิจึงบอกว่าความเจ็บปวดเป็นแค่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นเท่านั้นจงมองไปที่แสงและอย่าหยุดวิ่งได้ยินแบบนั้นเขาก็วิ่งต่อไปก่อนจะได้ยินเสียงเมอิที่กำลังเรียกให้ช่วยเพราะถูกผู้ชายกลุ่มหนึ่งมัดไว้กับเสาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพียงแค่วิ่งต่อไปหลังจากผ่านจุดนั้นมาได้เขาก็เห็นว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนกำแพงพร้อมถือตุ๊กตาเพนกวินในมือตามด้วยร่างของโทกิมูระที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างล่างจากนั้นก็เป็นแม่ของเขาที่โผล่มาข้างๆพร้อมกับบอกว่าคนที่ตายควรเป็นเขาจากนั้นทำให้เขาตกลงจากกำแพงในขณะเดียวกันคนที่อยู่ด้านบนเริ่มกังวลเพราะผ่านไปนานแล้วแต่ยังไม่มีสัญญาณอะไรส่งกลับมาฮายาโตะจึงตัดสินใจตามลงไปแต่เขาก็เห็นแค่ก้นบ่อธรรมดาเท่านั้น และที่น่าแปลกใจคือคนที่ลงมาก่อนหายไปไหนเรจิเข้าไปเรียกสติมิซึมุเนะ หลังจากที่เขานอนลงไปกับพื้นจากนั้นก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องยอมบอกว่าตัวเองตายทั้งๆที่มันเป็นเพียงจินตนาการซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคงต้องหาคนอื่นที่แข็งแกร่งและสามารถผ่านจุดนี้ได้ซึ่งคงหนีไม่พ้นฮายาโตะอย่างแน่นอนว่าแล้วเขาก็เดินออกไปแต่มิซึโมเนะกลับเรียกเอาไว้ก่อนพร้อมกับบอกว่า เขาไม่ได้เพิ่งตายเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี้แต่เขาตายไปตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นเขาก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นและต้องหาบัลลังก์พระเจ้าให้เจอ ฮายาโตะกลับขึ้นไปด้านบนและบอกสิ่งที่เห็นกับคนอื่นๆจึงเกิดคำถามขึ้นว่ามิซึมุเนะหายไปไหน โฮฮารุนจึงบอกว่ามีตำนานเขียนเอาไว้ว่าถ้าจะเข้าไปในบ้านของสัตว์ประหลาดก็ต้องเป็นสัตว์ประหลาดดังนั้นที่มิซึมุเนะหายไปก็เพราะมีเรจิที่เป็นนานากิช่วยเปิดทางให้หลังจากนั้นก็เกิดคำถามขึ้นอีกว่าเรจิเป็นใครกันแน่มาซากิจึงเล่าว่าเรจิเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอเพราะที่ผ่านมาเธอเข้ากับคนอื่นได้ไม่ดีจึงอยู่แต่กับเขาแต่ตอนที่เธอคุยกับเขาที่โรงเรียนทุกคนกลับมองเธอแปลกๆนั่นเพราะเธอเป็นคนเดียวที่สามารถมองเห็นเขาได้จนเธอมาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วเขาหายไป เธอได้ถามเรื่องของหมู่บ้านนานากิจากศาสตราจารย์และได้รู้ว่าหากหมู่บ้านมีเรื่องวุ่นวายทุกคนอาจสามารถมองเห็นเขาได้มิซึโมเนะมาถึงบัลลังก์พระเจ้าได้ในที่สุดแต่เรจิบอกเขาว่าเขาจะต้องไปต่อเองหลังจากนี้เพราะเรจิไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เขาจึงเดินผ่านม่านเข้าไป และเห็นว่ามีกระจกบานหนึ่งตั้งอยู่ เขาเดินเข้าไปหามัน พร้อมกับบอกให้มันช่วยปล่อยนานากิของคนอื่นๆออกมา แต่พอจบประโยคนั้นเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า แม้จะอยากกลับไปแต่ก็ไม่มีที่ให้กลับอีกแล้ว นั่นทำให้เขาตกใจมากที่มันเป็นแบบนั้น เรจิเองก็บอกว่านั่นมันไม่ดีเท่าไหร่ เขาเอื้อมมือไปคว้ากระจกมาถือไว้ แล้วถามว่าจะทำยังไงต่อไปดี และในตอนนั้นเองควันสีดำก็พุ่งออกมาจากกระจก และส่งต่อไปจนถึงปากท่อที่อยู่ด้านบน เห็นแบบนั้นโคฮารุนก็บอกให้ทุกคนรีบหนีทันที ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มิซุโมเนะกลับขึ้นมา โดยมีการรวมกลุ่มของกลุ่มควันบริเวณด้านหลัง พอเห็นแบบนั้นฮายาโตะก็กำลังเอ่ยทัก แต่มิซุโมเนะก็ห้ามไว้ก่อน ในขณะเดียวกัน คนอื่นๆที่อยู่ในหมู่บ้านก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน และกลุ่มควันที่กำลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ได้เห็นกลุ่มควันที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกมิซึโมเนะในตอนนี้ คือร่างขนาดมหึมาของโคฮารุน ตอนที่ยังเป็นเด็กโคฮารุนอาศัยอยู่กับพ่อสองคน แต่พ่อเอาแต่นอนป่วยจนไม่สามารถดูแลเธอได้ เธอจึงเดินเข้าไปหาพ่อด้วยใบหน้านิ่งเฉย ซึ่งพ่อของเธอก็ลุกออกจากเตียงมา และลูบผมของเธอพร้อมกับกล่าวขอโทษ แต่เธอกลับพูดออกมาว่าจะไม่ยอมให้อภัยเด็ดขาด ปัจจุบันนานากิของทุกคนกำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ บางคนหันกลับมาสู้ บางคนวิ่งหนี และบางคนยอมจำนน ซึ่งในตอนนั้นมิซึโมเนะก็วิ่งเข้ามาเห็น เขาเข้าไปเรียกสติเมอิเป็นคนแรก แต่เธอก็หมดสติไปเพราะความเจ็บปวดทางใจที่ได้รับเสียก่อน ซึ่งมันทำให้นานากิของเธอหายไป พอเห็นแบบนั้น เขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยคนอื่น แต่ฮายาโตะก็ห้ามเอาไว้ ในตอนแรกเขาไม่ฟัง และพยายามจะเข้าไปช่วย ฮายาโตะจึงล็อกตัวเขาไว้ และพูดเตือนสติ จนสุดท้ายก็ชกไปหมัดหนึ่งทำให้เขากลับมานิ่งอีกครั้ง ก่อนที่ฮายาโตะจะบอกให้เขาหยุดวิ่งวุ่นวายไปทั่ว ซึ่งเรจิก็เสริมขึ้นว่าให้สงบสติอารมณ์ แล้วมาคิดหาวิธีที่จะหยุดความบ้าคลั่งเหล่านี้ให้เด็ดขาด ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น เขาก็เอื้อมมือออกไปเพื่อคว้าเอากระจก แต่โคฮารุนก็หยิบมันไปก่อน เขาจึงได้แต่บอกให้เธอคืนมันมา แต่เธอกลับนิ่งไป เพราะคิดว่าการค้นคว้าของเธอจะสำเร็จแล้ว มิซูมุเนะเข้าไปกระชากแขนเธอ พร้อมกับบอกให้หยุดความคิดนั่นซะ แต่เธอก็บอกว่าถ้าไม่ทำพ่อของเธอก็จะไม่จดจำว่ามีเธอเป็นลูก พอเขาได้ฟังแบบนั้นก็ถามกลับไปว่าเธอหมายถึงอะไร เธอจึงบอกว่าเธอเหมือนสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถเข้าใจหรือรับรู้ความรู้สึกที่คนอื่นมอบให้ได้ นั่นทำให้หลายคนเรียกเธอว่าปีศาจ พอพูดออกไปแบบนั้นเธอก็ถูกนานากิของตัวเองจับตัวได้ เธอจึงได้แต่ร้องเรียกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ มิซึโมเนะอุ้มเมอิเอาไว้ แล้ววิ่งไปที่ห้องใต้ดินในบ้านหลังหนึ่ง พร้อมกับฮายาโตะ มาซากิ และเรจิ พอไปถึงเขาก็ขอให้คนที่อยู่ข้างในเปิดประตูให้ ซึ่งคนที่เปิดก็คือวานากะที่บอกว่ามีคนบางกลุ่มถูกนานากิจับตัวไปด้วย โดยมีเสียงร้องห้ามของฮาดาระดังอยู่ตลอด ซึ่งพอมิซึโมเนะเห็นแบบนั้นก็ส่งตัวเมอิให้วานากะไป แล้วบอกว่ายังมีเรื่องที่ต้องทำว่าแล้วก็ปิดประตูทันที โดยที่ไม่สนใจจะตอบคำถามที่วานากะกำลังเอ่ยถาม หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองนานากิของโคฮารุน พร้อมกับบอกว่าจะต้องเอากระจกกลับคืนมาให้ได้ ฮายาโตะจึงถามว่าจะขึ้นไปที่นั่นได้ยังไง เพราะจากที่ดูแล้วไม่มีอะไรที่สูงมาก พอที่จะไปถึงส่วนท้องของมันได้เลย แต่ยังไม่ทันได้ตอบคำถาม ก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากห้องใต้ดิน จนต้องหันกลับไปมอง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มาซากิชี้ไปที่ด้านบน แล้วเรียกให้เขาหันกลับไปดู นานากิของโคฮารุนเปลี่ยนรูปร่างไปจนแทบจะไม่เหลือเขาเดิม มันดูแข็งแรงและน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้มันกำลังตรงเข้าไปเล่นงานพวกมิซึโมเนะที่ยืนอยู่ พวกเขาจึงตัดสินใจแยกกันไป โดยที่มิซึโมเนะไปกับเรจิ ส่วนฮายาโตะไปกับมาซากิ แน่นอนว่านานากิเลือกที่จะตามพวกมิซึโมเนะเพราะเป้าหมายของมันคือเรจิ โดยระหว่างทางเรจิได้อธิบายว่าสิ่งที่นานากิตัวนั้นกำลังทำคือการกลืนกิน host ของตัวเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว หากนานากิกินตับ host ของตัวเองได้จะกลับไปที่กระจก แต่เพราะตอนนี้กระจกอยู่ในนานากิของโคฮารุน วัฏจักรจึงเปลี่ยนไป ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แต่ไม่ว่าอย่างไง พวกมันก็ยังคงวิ่งต่อไป เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ นั่นก็คือการพานานากิไปที่หน้าผา เพราะพวกเขาได้วางแผนไว้ว่าจะพามันไปที่นั่น เพื่อให้เข้าถึงจุดที่กระจกติดอยู่ ซึ่งหากไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ ก็ต้องทำให้มันเป็นฝ่ายลงไปเอง ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงหน้าผา และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน นานากิตกหน้าผาลงไปอย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันมาซากิที่ซ่อนตัวอยู่กับฮายาโตะก็ร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจ เพราะเธอไม่ได้เป็นอะไร นั่นแปลว่าเรจิกับมิซึโมเนะทำสำเร็จ มิซึโมเนะปีนลงไปที่แม่น้ำด้านล่างเพื่อไปหานานากิ จากนั้นก็พยายามขอกระจกคืนจากโคฮารุน แต่เธอยังคงยืนยันว่าจะไม่คืนมันให้กับเขา เพราะเธอต้องการใช้มัน เขาจึงบอกให้เธอหยุดเรื่องพวกนี้ซะ เพราะบางทีศาสตราจารย์อาจไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เธอจึงบอกอีกว่าถ้าไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้น พ่อของเธออาจจะกลับมาและกอดเธอไว้เหมือนเดิม พอได้ฟังแบบนั้น เขาก็นึกถึงความสัมพันธ์ของตัวเองกับแม่ขึ้นมาทันที และยังบอกอีกว่าเธอจะใช้โอกาสที่มีทำมันให้สำเร็จ แม้ว่าจะต้องทำร้ายใคร หรือแม้แต่ตัวเองก็ตาม เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น เธอก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม มิซึมูเนะเงียบไปสักพักก่อนจะตะโกนเรียกชื่อเธอสุดเสียง ก่อนจะเข้าไปชกกระจกที่เธอกอดไว้อย่างแรงพอเห็นแบบนั้นเธอก็ห้ามเขา เพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้ การวิจัยของพ่อก็จะไม่สมบูรณ์ เขาจึงบอกไปว่าเขาเองก็ไม่มีใครต้องการเหมือนกัน เว้นแต่ว่าจะทำตัวเหมือนเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง จนคิดว่าไม่สมควรมีชีวิตอยู่เพื่อตัวตนที่แท้จริงที่แม่ไม่ได้รัก แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เขาชกกระจกไปอีกครั้ง หลังจากพูดจบ ซึ่งมันส่งผลให้มีแรงสั่นสะเทือนไปทั้งหมู่บ้าน และทำให้หมู่บ้านค่อยๆหายไป เมื่อ3 เดือนก่อนในตอนที่เรจิถูกจับตัวไป เขาถูกทำร้ายร่างกายเพื่อถามทางที่จะพาออกไปจากหมู่บ้าน ซึ่งใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที แผลของเขาก็หายไป นั่นทำให้เขาถูกเรียกว่าปีศาจและถูกฆ่า และหลังจากนั้นคนพวกนั้นก็หายไป มีเพียงเขาคนเดียวที่ยังคงติดอยู่ในหมู่บ้าน ปัจจุบันนูระกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยต้องคอยห้ามจิโกคุและนากะที่กำลังเล่นยิงปืนทำสงครามกัน แต่พวกเขาก็ไม่สนใจฟัง และยังคงเล่นอยู่เหมือนเดิม ด้านฮายาโตะและลีออน ยืนคุยกันถึงเรื่องที่หมู่บ้านนานากิถูกเปิดเผย จนกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยว หลังจากนั้นเธอก็ถามถึงครอบครัวของเขา ซึ่งเขาก็บอกไปว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เลิฟเดินทางมากับคุณอา หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอ ซึ่งอาได้บอกเธอว่าสามารถไปอยู่ด้วยได้ ดังนั้นไม่ต้องกังวลจนเกินไป และนั่นทำให้เธอร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ อีกด้านเมอิกลับไปเรียนตามปกติโดยมีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จนเพื่อนๆต่างก็ชื่นชม อีกทั้งยังเชียร์ให้เธอติดต่อหามิซึโมเนะผู้ชายที่เธอสนใจมากๆอีกด้วย ในขณะเดียวกัน ยอนซุนได้ถามศาสตราจารย์ว่าอยากให้ช่วยอะไรไหม แต่ศาสตราจารย์กลับบอกว่าร่างกายเขากลับมาเป็นปกติแล้ว พอได้ยินแบบนั้นยอนซุนก็เล่นละครโวยวายว่าเขาไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะกลับไปที่หมู่บ้าน เพราะกลัวว่าจะมีสัตว์ประหลาดหลงเหลืออยู่ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นศาสตราจารย์ก็ถามขึ้นเบาๆว่าโคฮารุนเป็นยังไงบ้าง ขณะเดียวกันวานากะก็ไปเยี่ยมโคฮารุนที่โรงพยาบาล พร้อมกับดอกไม้ช่อหนึ่ง ซึ่งบ่งบอกว่าเขาต้องการสานต่อความสัมพันธ์กับเธอ แต่เธอกลับไม่มั่นใจว่าเธอจะเหมาะกับมัน เพราะพ่อเธอเคยบอกว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาด เขาจึงให้ความมั่นใจกับเธอไป เพราะไม่มีใครไม่เหมาะกับความรัก และในตอนนั้นเอง ดาฮาระที่อยู่เตียงข้างๆ ก็เปิดม่านออก พร้อมกับบอกให้เลิกจีบกันได้แล้ว นั่นเพราะมันน่าหมั่นไส้เกินไป มาซากิไปที่ทางม้าลายอีกครั้ง และตั้งใจว่าจะเดินแค่บนเส้นสีขาวให้สำเร็จ โดยระหว่างทางเธอก็ได้พบกับเรจิอีกครั้ง แต่เขาก็หายไป เพราะเธอรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เธอเดินก้าวต่อไปจนถึงอีกฝั่งได้สำเร็จ พอเห็นว่าตัวเองสามารถเดินหน้าได้แล้ว ก็พูดกับตัวเองว่าจะต้องไปพบมิซึมุเนะให้ได้ ฮายาโตะไม่ยอมให้พ่อทำร้านอีกต่อไป เขาได้ใช้ความแข็งแรงที่มีปัดป้องกันโจมตีเอาไว้ได้ และตอบโต้ไปเพียงเล็กน้อย ก่อนจะบอกผู้เป็นพ่อว่าจะไม่สามารถทำแบบเดิมกับเขาได้อีก ในขณะเดียวกันแม่ของมิซึโมเนะก็ออกมาส่งเขาไปโรงเรียนตามปกติ แต่เขาไม่ได้สนใจ เพียงเดินออกจากบ้านด้วยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเท่านั้น อีกด้านนักท่องเที่ยวกำลังเดินอยู่ในหมู่บ้านนานากิ และได้พบกับเศษกระจกเข้า ซึ่งมันมีสีที่แตกต่างกันไป พวกเขาจึงคุยกันว่าจะเก็บพวกมันทั้งหมดมารวมกัน และแล้วหมู่บ้านที่สาบสูญก็จบลงอย่างสมบูรณ์ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ สำหรับลูน่าแล้วหมู่บ้านนานากิคล้ายๆสถานที่ชำระล้างของคนที่ต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในชีวิตคนธรรมดาอาจจะมีหลายครั้งที่มาถึงจุดที่ตั้งคำถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะไปทางไหนดี ในเมื่อสภาพที่เป็นอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่ก็ยังไม่กล้าหาญพอที่จะออกจากปัญหาที่แวดล้อมอยู่รอบตัว หมู่บ้านนานากิก็เป็นเหมือนตัวแทนของวังวนในจิตใจของแต่ละคน หากพวกเขายังไม่เข้มแข็งพอ ปีศาจที่อยู่ในจิตใจจะปรากฏตัวออกมาตามหลอกหลอนพวกเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเอาชนะปีศาจพวกนั้นได้แล้ว เขาก็จะสามารถออกจากหมู่บ้านนานากิ และก้าวข้ามอุปสรรคใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าได้ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงาน ได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดี มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2ของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ ถ้าหากใครที่อยากชมและฟังสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2กลับมาแล้วนะคะ เป็นช่องที่จัดรวบรวมมังงะสนุกสนุก โหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ เป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ แต่คือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและน้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ